น้องๆรู้ไหมคะว่าแพทย์กับเภสัชเนี่ยเคยเป็นคนคนเดียวกันมาก่อนนะคะ คนคนเดียวกันนี่แหละทำทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ได้แยกนะคะ แต่เมื่อศาสตร์มันกว้างขึ้น เขาก็เลยเกิดการแยกหน้าที่กันทำคนคนหนึ่งทำหน้าที่ในการดูแลคนไข้ วินิจฉัยโรคต่างๆนะคะ กับอีกคนนึงทำหน้าที่ในการเตรียมยา ปรุงยาตามใบคำสั่งของอีกคนหนึ่งนะคะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเขาก็เลยแยกวิชาชีพกันนะคะ ว่าแพทย์ก็เป็นวิชาชีพแพทย์ เภสัชก็เป็นวิชาชีพเภสัชนะคะ นั่นเลยเป็นที่มาของคณะเภสัชค่ะ ก่อนที่จะไปฟังพี่ปูนะคะ สรุปนะคะ คณะเภสัชนะคะ ครบจบที่คลิปเดียวเลยนะคะ พี่ปูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ช่อง U Passion Group ให้พี่หน่อยนะ ต่อมานะคะเมื่อเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนามากขึ้นนะคะ การเตรียมยาแล้วก็การปรุงยานะคะ ก็เลยเปลี่ยนจากการใช้คนไปเป็นใช้เครื่องจักรแทนทำให้เภสัชกรส่วนหนึ่งนะคะผันตัวเองนะคะไปทำหน้าที่เป็นคนควบคุมดูแลการผลิตนะคะ และเภสัชกรอีกส่วนหนึ่งผันตัวเองไปทำหน้าที่ในการดูแลการใช้ยาในผู้ป่วย นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่เภสัชเนี่ยแบ่งออกเป็นสองสาขาหลักๆนะคะหนึ่งนั่นก็คือเภสัชกรอุตสาหการนะคะกับสองนะคะก็คือเอ่อการบริบาลทางเภสัชกรรมค่ะ บางมหาวิทยาลัยเนี่ยให้เลือกสมัครสอบเนี่ยเป็นสาขาแยกไปเลยนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่น้องจะสมัครติดเข้าไปนะคะ หลักๆนะคะมีสี่มหาวิทยาลัยนะที่น้องๆจะต้องเลือกสาขาว่าจะเข้าเภสัชอุตสาหการ หรือจะเข้าการบริการทางเภสัชกรรมนะคะสี่มหาลัยนี้นั่นก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสองก็คือมสวสามก็คือสงขลานครินทร์และสี่ก็คืออุบลราชธานีค่ะมหาลัยนอกจากนี้นะคะที่รับสมัครคณะเภสัชก็จะเป็นการรับสมัครรวมไปก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเลือกสาขาตอนที่สอบติดเข้าไปแล้วค่ะ และยังมีคณะเภสัชในมหาลัยอื่นๆอีกนะคะอาเช่นนะคะนเรศวรนะคะหรือพะเยานะคะที่คณะเภสัชกรรมจะแยกสาขาออกไปนะคะเป็นสาขาวิทยาศาสตร์และเครื่องสำอางนะคะผลิตภัณฑ์ตามธรรมชาติด้วย แล้วเรียนเภสัชมาสามารถจบไปทำอาชีพอะไรได้บ้างนอกจากเภสัชกร เดี๋ยววันนี้พี่ปูจะมาเล่าให้ฟังค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเภสัชเนี่ยแบ่งออกเป็นสองสาขาถูกไหมก็คือเภสัชกรรมอุตสาหการนะคะกับการบริบาลทางเภสัชกรรมนะคะอ่ะไซเคิลแรกนะคะก็คือการวิจัยยานะคะวิจัยเสร็จปุ๊บก็จะไปขึ้นทะเบียนยานะคะพอขึ้นทะเบียนยาเสร็จปุ๊บก็ต้องไปผลิตยา นะคะพอผลิตยาก็จะไปเป็นการควบคุมแล้วก็ประกันคุณภาพของยา จากนั้นก็เป็นเรื่องของการขายยานั่นแหละนะคะ แล้วก็ไปสู่โรงพยาบาลก็ร้านยานะคะ ทั้งหมดหก cycle นี้นะคะ พี่ปูจะแบ่งเป็นง่ายๆเนาะว่าถ้าน้องเรียนเภสัชกรรมอุตสาหการมานะคะ จะเน้นในด้านของ cycle ที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ นั่นก็คือวิจัยขึ้นทะเบียน ผลิตแล้วก็ควบคุมประกันคุณภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเรียนสายที่เป็นการบริบาลเภสัชกรรมนะคะ มันก็จะไปเน้นในเรื่องของสอง cycle สุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของการตลาดแล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็ร้านขายยานะคะ พูดง่ายๆก็คือไปทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ เช่นโรงพยาบาลหรือว่าร้านขายยานั่นเองนะคะ แปลว่าถ้าน้องอยากจบมาแล้วเป็นเภสัชกรที่ที่เปิดร้านยาของตัวเองอ่ะ อันนี้ก็แนะนำว่าให้เรียนบริบาลทางเภสัชกรรม แต่ถ้าเกิดว่าน้องชอบเรื่องของการเข้าห้องแลบการวิจัยยาการผลิตยาอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้เรียนทางส่วนของเภสัชกรรมอุตสาหการนะคะ แล้วเภสัชเมื่อสอบติดไปแล้วเข้าไปต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ แล้วเรียนกี่ปีต้องใช้ทุนหรือเปล่า เรามาฟังกันค่ะ
สำหรับคำถามที่ว่าเรียนเภสัชต้องใช้ทุนหรือไม่นะคะ พี่ปูขอตอบแบบนี้นะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากๆนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือนักศึกษาที่จบคณะเภสัชมาจะไม่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการทันทีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าจะถูกบรรจุในตำแหน่งพนักงานราชการแทน หมายความว่าน้องจะไม่มีสิทธิ์บรรจุเป็นข้าราชการเลย ต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกพมีการเปิดตำแหน่งข้าราชการเพิ่มให้สำหรับเภสัชกรใช้ทุน แต่ต่อไปนี้คือไม่มีอีกแล้วนะ แปลว่าหากน้องต้องการบรรจุ น้องต้องรอตำแหน่งว่างจากสธหรือสรุปง่ายๆก็คือออกไปทำงานที่อื่นก่อนนะคะ ถ้ามีตำแหน่งว่างเมื่อไหร่ถึงจะได้บรรจุเป็นข้าราชการค่ะข้อที่สองนะคะก็คือเปลี่ยนระบบการคัดเลือกจากการจับฉลากนะคะมาเป็นการสอบสัมภาษณ์แทนนะคะ แต่ว่าเนื่องจากในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ การสัมภาษณ์เนี่ยเลยเป็นการสัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอลนะคะ ซึ่งจะนำคะแนนตอนสอบขึ้นทะเบียนใบประกอบมาคิดพิจารณาผลด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้มีแค่คะแนนสอบตอนสัมภาษณ์อย่างเดียวแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คะแนนสอบใบประกอบจึงมีความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าคะแนนสัมภาษณ์เนี่ยมันก็ได้พอๆกันหมดทุกคนนั่นแหละนะคะ ไม่น่าจะต่างกันมากนะคะ กรณีที่ผ่านการคัดเลือกแล้วนะคะ จะเลือกสถานที่ทำงาน ถ้าต้องมีการแย่งที่เดียวกันเนี่ย ใครที่ได้คะแนนรวมสูงกว่า ก็จะมีสิทธิ์เลือกสถานที่ทำงานได้ก่อนคนที่มีคะแนนรองลงมาค่ะ
เมื่อสอบติดเภสัชเข้าไปแล้วนะคะ เภสัชเนี่ยเรียนทั้งหมด หก ปีนะคะ ปี หนึ่ง ถึงปี สี่ เนี่ยจะเรียนคล้ายๆกันทั้ง สอง สาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เป็น Pharm Science นะคะ หรือว่า Pharm Care นะคะ ก็จะเรียนเหมือนกันในปี หนึ่ง ถึงปี สี่ นะคะ มันจะไปแตกต่างกันตอนปี ห้า กับปี หก ที่เป็นในเรื่องของการฝึกงานนั่นเองค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยจะเรียนปรับพื้นฐานวิชาการทั่วๆไปก่อนนะคะก็คือพวกภาษาอังกฤษแคลคูลัสเคมีชีวะแล้วก็ฟิสิกส์เบื้องต้นนะคะปีสองก็จะคล้ายๆกับปีหนึ่งแต่เรียนยากขึ้นมากว่าเดิมอาจจะมีวิชาที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของแบบเคมีอินทรีย์เบื้องต้นเคมีเชิงฟิสิกส์อะไรที่มันเชิงลึกมากขึ้นนะคะส่วนปีสามเนี่ยจะเริ่มสู่การเรียนที่เป็นเภสัชมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือการปูพื้นฐานการพยาธิวิทยาสำหรับนักศึกษาเภสัชนะคะปีสี่ก็จะเป็นการเจาะลึกเกี่ยวกับสายอาชีพเภสัชมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเชิงทฤษฎีหรือว่าปฏิบัติส่วนพอปีห้ากับปีหกก็จะเริ่มแยกสายแล้วนะคะเป็นการฝึกงานแยกสายไปตามสายที่น้องเลือกมาตั้งแต่ตอนสอบเข้าไปนั่นเองค่ะ พี่ปูคาช่วยจัดสิบอันดับเภสัชของมหาลัยไหนดังที่สุดให้หน่อยได้ไหมคะพี่พูดแบบนี้นะมหาวิทยาลัยเนี่ยพี่จะไม่บอกว่าที่ไหนดังที่ไหนไม่ดังนะคะเพราะพี่รู้สึกว่าความดังเนี่ยมันอยู่ที่เป็นความรู้สึกเนาะมันเป็นความคิดเห็นนะคะไม่ใช่ข้อมูลไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะเพราะฉะนั้นพี่จะขออนุญาตเรียงลำดับคณะเภสัชของมหาลัยนะคะตามคะแนน คะแนนสอบที่น้องสอบเข้าไปนะคะตามสถิติย้อนหลังให้ละกันนะคะว่าคณะเภสัชเนี่ยเราจะแบ่งมหาลัยเนี่ยพี่ปุ๊แบ่งเองนะออกเป็นทั้งหมดสามแรงนะคะแรงแรกนะคะก็คือพี่ปุ๊จะเรียกว่าแรง A นะคะแรงสองก็คือแรง B แล้วก็แรงสามก็คือแรง C นะคะพี่ปุ๊เรียงแรงจากคะแนนย้อนหลังนะคะที่พี่ปุ๊ไปดูเฉลี่ยนะคะสถิติย้อนหลังเองนะคะแรงแรกนะคะพี่ปุ๊ขอแบ่งกลุ่มให้นะคะว่ามันคือเภสัชจุฬานะคะแล้วก็เภสัชมหิดลถ้าน้องทำคะแนนเฉลี่ยห้าสิบเก้าขึ้นไปน้องมีโอกาสสอบติดในคณะเนี้ยในสองมหาลัยเนี้ยสูงมากๆเลยนะคะต่อมาก็คือแรง B นะคะแรง B เนี่ยก็จะอยู่ที่คะแนนประมาณห้าสิบหกจนถึงห้าสิบเก้าถ้าน้องทำได้ประมาณเนี้ยน้องจะติดเภสัชในแรง B นะคะนั่นก็คือธรรมศาสตร์มสวก็เชียงใหม่และแรงสุดท้ายนะคะที่คะแนนรองลงมาหน่อยนะคะนั่นก็คือแรง C นะคะน้องต้องทำคะแนนให้ได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณสี่สิบเก้าจนถึงห้าสิบห้าคะแนนนะคะน้องก็จะมีโอกาสสอบติดในเภสัชแรงนี้นะมีมหาลัยไหนบ้างนะก็คือจะมีบูรพาสยามหัวเฉียวพายัพอุบลราชธานีมหาสารคามนเรศวรแล้วก็สงขลานครินทร์ย้ำนะคะว่าพี่ปูไม่ได้แบ่งแรงของมหาลัยตามระดับความดังหรือความมีชื่อเสียงนะพี่แบ่งแรงตามคะแนนเฉลี่ยย้อนหลังที่พี่ไปดูสถิติมาให้เพราะฉะนั้นนะคะสรุปก็คือเรามีทั้งหมดสามแรงนะ A B C ใครทำแรงไหนได้ก็สอบติดในมหาลัยนั้นนะคะพี่ขออวยพรนะคะให้น้องทุกคนที่ตอนนี้คิดหรือฝันว่าอยากนะคะอยากจะเข้าคณะเภสัชนี้นะคะให้มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทุกสิ่งเป็นไปได้หมดถ้าน้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ น้องๆอยากให้พี่ทำสรุปเกี่ยวกับคณะไหนนะคะ ขอให้คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ ช่อง U Passion Group ด้านบนนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย